ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่วงถามตอบนวัตกรรมครับ วันนี้เรายังอยู่กับคุณชัชกร วัจนบัณฑิต กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี คิว อโกร หรือคุณเทพนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำนมถั่วเหลือง เรื่องของซอยโตะ ว่าทำไมที่มาที่ไปยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ คนรุ่นใหม่อย่างคุณเทพนะครับ ทำไมถึงหันกลับมาทำธุรกิจ เรียกได้ว่ากลับไปสู่พื้นฐานของคนไทย แล้วทำไมไม่มีแนวคิดจะทำธุรกิจที่เป็นล้ำหน้าทางเทคโนโลยีอะไรล่ะครับ ทำไมถึงหันกลับมาทำธุรกิจด้านนี้ครับ
ผมมองว่าปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์เนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับอาหารการกินที่สำคัญมากครับ
ครับ
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมไปศึกษาเกี่ยวกับหลายหลายอย่างนะฮะในวงการวงการของแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนคนบริโภคอาหารที่แบบ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เลือกฮะ
ครับ
แล้วทำให้มีปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้กันเยอะมาก
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งของซอยโตะก็คือว่าเป็นอาหารสุขภาพ
ครับ
ผมพยายามจะพัฒนาแนวคือตัวซอยโตะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองเท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับจะพยายามจะทำเกี่ยวกับแนวถั่วเหลืองแนวสุขภาพเนี่ยพัฒนาไปเรื่อย
ครับ คือมั่นใจว่าเป็นพื้นฐาน
ๆเป็นพื้นฐาน
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอาหารเสริมพื้นฐานของคนไทยด้วยหรือเปล่า
ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยครับ
ครับ
ครับคนญี่ปุ่นคนจีนอายุยืนเพราะว่าเขาบริโภคตัวนี้มาตลอด
ครับ อ๋อฮะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ยี้
ครับ
ตะขัวหรือว่าเป็นเต้าหู้แผ่นนะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับแนวแนวถั่วเหลืองทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เต้าเจี้ยวเต้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน
คุณเทพครับ คนรุ่นใหม่ที่เรียนหนังสือมาเยอะๆเยอะๆเนี่ย เขาจะทำใจได้เหรอครับ จะให้ไปต้มเต้าหู้ จะให้ขายน้ำนมถั่วเหลืองตามข้างทาง จะไหวไหมเนี่ย
ผมมองว่าการศึกษาเราเนี่ยทำให้คนมีอีโก้สูง
ครับ
ครับโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เรามีมีดีอยู่เนี่ยเราไม่ได้เอามาพัฒนาเพื่อให้เป็นสิ่งที่ต่อยอด
อืม ครับ ครับ
การศึกษาเราเนี่ยผมผมมองว่าเขาจะสอนแต่ว่าเอ้ยลูกคือจะให้เป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียว
ครับ
เป็นนู่นเป็นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่ผมไปเห็นของการศึกษาของสิงคโปร์เนี่ย
ครับ ครับ
เขาพยายามที่จะสอนให้ปลูกฝังให้กับลูกเขาเนี่ยว่าเรามีอะไรดีแล้วก็มาต่อยอดเอาให้เป็นนักธุรกิจ
อืม อ่าอ่า อ่า ครับ
ผมก็เลยเอาตรงนี้คิดว่ามีเพื่อนหลายคนนะครับเขาเป็นเป็นวิศวกรอะไรต่างๆที่เขาไปทำงานเขาชวนผมไปทำงาน
ครับ ครับ
ผมก็มองว่ามันก็ดีฮะตรงนั้นก็ดีแต่ว่าระยะยาวแล้วเนี่ยมันมันอาจจะทำธุรกิจจะดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของธุรกิจก็เริ่มต้นจากที่ใกล้ตัวที่สุด
ใช่ครับ
มีมุมมองยังไงครับ สำหรับน้ำนมถั่วเหลืองกับ อาหารที่เขาเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดอะไรเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยครับหรือน้ำอัดลมต่างๆมันจะทดแทนกันได้ยังไงครับ
ตอนสมัยผมผมผมเริ่มทำธุรกิจเอ่อทำขายน้ำเต้าหู้เนี่ย
ครับ
คุณอิทธิพลังกูลเนี่ยเป็นขวัญใจผมเลยฮะ
ครับ
แต่เขาเสียชีวิตเนื่องจากว่าเขาบอกเขาดื่มน้ำอัดลมมาตลอดชีวิตนะ
ครับ
ไม่เคยดื่มน้ำเปล่าเลยซึ่งหมอก็บอกว่า
อ๋อ
เกิดจากเขาบริโภคตัวนี้ซ้ำๆ
ครับ
แล้วก็เลยเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
ครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย คนที่ผมรู้จักเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยเสียชีวิตไปสองคนแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีประมาณสามคนที่ที่ยังต้องรักษาอยู่ มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาตัดลำไส้ไปแล้ว
ครับ
จนจนต้องเจาะหน้าท้องนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วทำให้ ผมมีความคิดว่าเราต้องหาองค์กรหนึ่งที่มาส่งเสริมเกี่ยวกับการบริโภคของที่มีเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
คือไม่ต้อง ไม่ต้องไปเน้นในเรื่องของอ่าอาหารฟาสต์ฟู้ดมากเกินไปฮะ
ครับ
ขนมปังก็อย่าไป อย่าไปบริโภคมากเกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เท่าที่ไปดูข้อมูล
อืม
ไปดูข้อมูลของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ลงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งน่ากลัวมากนะเขาบอกว่าสามร้อยกว่าโรงงานที่ผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวประเทศไทยเนี่ย เกินใส่สารกันบูดกันรากันหืนเนี่ยเกินทุกโรงงาน
ครับ
ครับตรงนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวก่อสารก่อมะเร็ง
เมื่อกี้เห็นคุณเทพบอกว่า ฟาสต์ฟู้ดนี่ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่เราทราบกันตรงนี้ตัวนี้จะเข้ามีไปมีส่วนร่วมกับฟาสต์ฟู้ดยังไงมั่งไหมครับซอยโตะนี้
ตอนนี้มีครับมี ขาย ขายไก่ทอดยี่ห้อหนึ่งแบรนด์ดังเลยฮะ
ครับ ครับ
เขาติดต่อผมมานะครับตอน
ครับ
คือคุยเจรจากันแล้วตอนนี้เขาให้ผู้ใหญ่เสนอผู้ใหญ่อยู่
ครับ
ซึ่งตอนนี้กระแสของเรื่องสุขภาพเนี่ย ซึ่งเขาเขาบอกว่า มันในทางลบ
ครับ
ซึ่งเขาวิจารณ์กันเยอะมากแล้วทีนี้เขาอย่าดึงตัวเนี้ยเกี่ยวกับแนวสุขภาพที่แท้ๆต้องบอกว่าต้องเน้นด้วยว่านมถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ครับ
ครับเขาก็เลยมาเลือกซอยโตะเนี่ยเข้าไปเข้าไปคุยไปวาง
เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการที่จะเข้าไปช่วยให้แบรนด์เนี้ย ที่ขายฟาสต์ฟู้ดตัวเนี้ย
ครับ
รู้สึกดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ
ผู้บริโภคก็หันมารับตรงนี้มากขึ้น
ครับอันนี้คือแนวคิดของเขาเลยที่เขาบอกผมมา
ครับ แนวคิดเขาโอเคเขาก็ติดต่อซอยโตะมา
ครับ ติดต่อซอยโตะครับคุยไปแล้วครับตอนนี้เขาเสนอผู้ใหญ่อยู่
ครับคุยไปแล้ว ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ ตรงนี้ก็มาติดปัญหาตรงที่ว่าเราจะทำต่ำกว่านี้ได้ยังไง
อืม ครับ
ครับ
คุณเทพคิดว่า นวัตกรรมพวกนี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยชาติเราได้ยังไงบ้างครับเราก็เป็นตัวเล็กๆ เอส เอ็ม อี เล็กๆคนหนึ่งเนี่ย
ด้วยความจริงใจฮะผมคิดว่าอยู่ที่ใจเราเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราทำในสิ่งที่เรามั่นใจจริง ว่าของเราดีเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ส่งเสริมในทางบวกแล้วก็ให้ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยเขามองสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหวังกำไรมากเกินไป
ครับ ครับ
สมมุติว่า คนที่ทำขนมปังเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยขนมปังอยู่ได้ประมาณสองวันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าด้วยด้วยความโลภมาก
ครับ
อยากจะให้ต้นทุนมันต่ำลงคือใส่
อืม
สารลงไปเพื่อมันอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไร ให้ไปไป ไปแนะนำเขาว่าเราต้องลดตรงนั้นลงนะเราอย่าไป
ครับ
อย่าไปพึ่งพวกนี้มากเกินไปซึ่งมันเป็นการทำลายสุขภาพของคน
ครับ เป็นไปได้ไหมครับว่า ประเทศไทยเป็นครัวของโลก
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นตัวเลขการเป็นมะเร็งก็สูงตามไปด้วย มันน่าสนน่าสนใจมากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเพราะความรีบเร่งของสังคมไทยเป็นเพราะอะไรที่ทำให้คนต้องเร่งกินอย่างนั้น
ครับ ครับ
น้ำนมถั่วเหลืองจะเข้าไปช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในในอ่า คนโบราณเนี่ยเขาก็ตื่นเช้ามาก็ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้
ครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ปาท่องโก๋เนี่ย
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าการบริโภคเกี่ยวไขมันเกี่ยวกับแป้งมากเกินไปก็ไม่ดีแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมื้อเช้าเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ทานอะไรเลยเนี่ยก็
ครับ
น้ำนมน้ำเต้าหู้นี่สามารถที่จะไปช่วยได้
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะทำแบบสำเร็จรูปแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
สามารถเวฟร้อนได้ครับ
อืมเวฟร้อนได้ด้วย
ครับ
อ๋อครับอิ่มไปมื้อหนึ่งเลยยังขวดหนึ่ง
โอ้ผมว่าถ้าสำหรับผมนะผมทั้งวันได้เลยนะฮะ
ทั้งวันได้เลย
จริงๆฮะจริงๆครับ
ครับ ครับ
คือ อ่าด้วย ด้วยความที่ ด้วยความที่เราเป็นคนรีบเร่งอยู่แล้ว
ครับ
ทานข้าวไม่ตรงเวลาอะไรต่างๆเนี่ยผมอยู่ได้จริงๆ
ครับ
ครับ
เขาก็ก็มาช่วยแก้ปัญหาความรีบเร่งได้เนาะโดยใช้ของไทยที่มีอยู่
ใช่ครับครับ ครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ขายทั่วไปก็แล้วแต่แต่ก็ดีทั้งนั้นนะฮะที่เขาไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
คืออะไรก็ได้ที่ไม่มีสารที่มัน เติมเข้ามา
ครับ
สุขภาพเราดีหมด
ครับดีหมดฮะ
ครับจริงๆเราประเทศไทยของเราก็มีอะไรเยอะแยะเนาะแต่ด้วยด้วยความที่เราเข้าใจอะไรที่มันอาจจะผิดพลาดไปบ้างทำให้เราต้องเติมอะไรเข้าไปเพื่อในโลกการแข่งขันอะไรพวกเนี้ย
ฮะ ครับ ครับ
ฮะ ในเรื่องนี้นะครับการเติมแต่งกลิ่นแต่งอะไรคุณเทพมีมุมมองยังไงครับ
ไม่ดีครับ
อืม
ไม่ดีเลย
ครับ
ครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยน้ำเครื่องดื่มชูกำลังผมก็ผลิตได้
ครับ
ซึ่งเอาน้ำเปล่าเนี่ยน้ำกรองน้ำ อาร์ โอ ขึ้นมาเนี่ยผมก็ใส่ใส่ประมาณสี่ตัวห้าตัว
อืม ครับ
ก็เป็นเครื่องดื่มขึ้นมา
อืม
ซึ่งเหมือนเกาเดะเลยฮะ
ครับ
แต่ถามว่า เราทำเองเรากล้าดื่มหรือเปล่า
อ๋อ
ผมเคยลองมาหมดแล้วครับ
ครับ
เราใส่ลงไปเราไม่กล้าดื่มเลย
ครับ
อ่าเพราะว่าเราผลิตเอง
ครับ
อย่าง ถ้าคนไหนต้องถามเจ้าของก่อนว่าคุณผลิตอะไรมาคุณกล้ากินของตัวเองหรือเปล่า
ผมเคยได้ยินมาว่าบางคนเลี้ยงหมูแล้วไม่กล้ากินหมูที่ตัวเองเลี้ยงบางคนปลูกผักก็ไม่กล้ากินผักที่ตัวเองปลูกเรื่องจริงไหมครับเนี่ย
จริงฮะ จริงครับจริงครับ
อืม
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับปลูกผักเยอะมากฮะ
ครับ
เขาขายเที่ยวหนึ่งเขาบอกว่าฟุกๆเดือนเที่ยวหนึ่งได้เป็นเป็นหลายล้านบาท
ครับ
แต่เขาเองไม่เคยบริโภคผักเองเลย
ครับ
ไม่เคยกินผักของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าผักที่เขาเขาปลูกเนี่ยเขาปลูกเนี่ยเขาบอกว่า บางช่วงเวลาเนี่ยเขาต้องใช้ สารเคมีที่ชนิดที่ว่าที่แบบขายของตลาดที่ใช้ไม่ได้ฮะต้องใช้หัวเชื้อเลย
อ๋อ
ครับ ถึงขั้นไปไปพ่นยาอะไรเสร็จเนี่ยเป็นลมไปเลยก็มีคือมันแรงมากฮะ แล้วลองคิดดูซิว่าเราบริโภคทุกวันนี้จะขนาดไหน
สะสมเนาะ
สะสมครับ
ครับ
ฮะ
สินค้าของคุณเทพนี่มีแนวคิดจะออกสู่ตลาดอาเซียนไหมครับ
ออกครับผม ตอนนี้ในเครือบริษัท อีออน เนี่ยที่ขายในเข้าไปในห้าง Max Value ปัจจุบันนี้นะ
ครับ
เขาออกไปประเทศกัมพูชาในกรุงพนมเปญก่อนนะ
ครับ
ซึ่ง อีออน มอลล์ เนี่ยเขาตอนนี้สร้างอยู่จะเสร็จประมาณมิถุนาฮะ
ครับ
จะเป็นจะเป็นประเทศแรก
ครับ
แล้วก็มีประเทศอย่างในตะวันออกกลางก็มีหลายประเทศติดต่อมา
ครับ
ซึ่งยังไม่พร้อมส่งตรงนั้นครับ
ครับ
ครับ ก็จะออกใน
อืม
เอ อี ซี ก่อนที่ที่เราไม่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก ก็คือมีในคู่ค้าที่เขาลงเองอยู่แล้ว
ครับ คือช่วยช่วยแก้ปัญหานี้ที่เกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยด้วยสินค้าที่เป็นพื้นฐานนี้ได้
ใช่ครับ
เนาะผมว่าน่าสนใจมาก
ผมเชื่อครับ ผมผมเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นเราต้องมองย้อนกลับมา คนทุกคนตอนนี้ผมไม่ไม่ขอเอ่ยนามแต่ว่าเป็นพี่คนหนึ่งเป็นเจ้าของหนังสือนะฮะเป็นเจ้าของหนังสือท่องท่องเที่ยวต่อปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเป็นเกี่ยวกับเขาเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
เขาดื่มนมถั่วเหลืองซอยโตเนี่ยทุกวันซึ่งมันแก้ไม่ทันแล้ว
อืม อ๋อ คือเป็นขั้น
หมอแนะนำฮะ
ขั้นสามขั้นสี่ขั้นอะไรละ
ขั้นสี่แล้วครับ
ขั้นสี่แล้ว
ครับบรรเทาได้บ้างฮะนั่นนะ
แต่ แต่ไม่ทันละ
ไม่ทันฮะ
แสดงว่าถ้าคนจะดูแลสุขภาพ
ต้องดูแลแต่ต้น
แบบง่ายๆ ตั้งแต่ต้นป้องกันดีกว่ารักษา
ป้องกันดีกว่าครับ
นี่มีแนวถ้าอย่างนี้เนี่ยมีแนวคิดจะทำสถาบันอะไรเกี่ยวกับสุขภาพไหมครับในอนาคตโปรเจกต์ต่อไป
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้สถาบันที่นี่เป็นจุดหนึ่งให้กลุ่มนักศึกษาได้ทำเกี่ยวกับแนวคิดในเชิงในเชิงบวก
ครับ ครับ
ที่ดูแลสุขภาพจริงๆเลย
ครับ
ไม่ต้องใหญ่มากแต่กระบอกปากกระบอกเสียงตรงนี้เนี่ยมันสามารถช่วยได้เยอะจริงๆ
ครับ
โซเชียลมีเดียแล้วก็มี
ครับ
เกี่ยวกับโลกร้อนเนี่ยก็มีคนทำกันเยอะละนะครับผมอยากจะให้กลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มอาจารย์คณาจารย์ที่มีความคิดในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยทำเป็นจุดเริ่มต้นเลยฮะ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าจะมีหลายสถาบันที่จะมาร่วมด้วย
ครับ โดยเริ่มจากขุดการขุดหลุมเล็กๆในมหาสมุทรที่มันเชี่ยวกรากพวกนี้
ฮะ ครับ ครับ
ช่วยกันขุดคนละหลุมคนละหลุม
ใช่ครับ
แนวคิดอย่างนั้นเลย
ครับ
คุณเทพมีอะไรจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ไหมครับ ในการที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองในขณะที่กำลังศึกษาอยู่หรือเรียนจบไปสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย
ผมอยากมีคำแนะนำให้กับรุ่นน้องๆถ้าอยากทำธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
อันดับแรกนะครับเราต้องมองว่าเราเก่งอะไรก่อน
ครับ
เรามีทักษะอะไรบ้างพ่อแม่เขาทำอะไรดีแล้วก็ที่บ้านเราบ้านเกิดเราเนี่ยมีอะไรที่สามารถที่มาดัดแปลงให้เป็นธุรกิจได้
ครับ ครับ ครับ
เอาตรงนั้นไปก่อน
ครับ
ในขณะเดียวกันพอเราได้ปั๊บเนี่ยเราก็ไปหาความรู้ความรู้ไม่ใช่อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวฮะ
ครับ ครับ
ห้องเรียนมีน้อยมากที่จะใส่เข้าไปแต่ทฤษฎีแต่ถ้าเราเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยผมว่าเราจะท้อก่อน
ครับ ครับ
ผมต้องผมว่าต้องไปหาคนที่เขาเขาประสบคือเขาทำอยู่แล้วหรือประสบความสำเร็จบ้างหรือคนที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่ามีความรู้ทั้งนั้นนะ
ครับ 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 ครับ
เปิดใจกว้างนิดนึง
ครับ
ทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วแล้วก็ไปขอความรู้
ครับ
เราจะไปมองว่าคนขายพวงมาลัยหรือขายของข้างถนนเนี่ยจะไปมองว่าเขาเขาเหมือนกับอาจจะเป็นโลหน่อยนึงเป็นต่ำต้อยนิดนึงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
ธุรกิจ เท่าที่ผมทราบมาแลคตาซอยนะฮะขอเอ่ยนามนิดนึง
ครับ
เขาก็เป็นมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการน้ำทำน้ำถั่วเหลืองมาก่อน
ครับ
เขาถึงทำได้ขนาดนี้
ครับ
ฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะใหญ่ได้มันต้องจากจุดเล็กๆก่อน
ครับ
แล้วก็ต่อยอดพัฒนาขึ้นไป
ครับ
ครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากคุณเทพ
ครับ
เราคุยกันสอง สองเทปติดกัน
ครับ
จากการเริ่มต้นชีวิตของคนที่เริ่มต้นจากจุดง่ายๆ
ครับ
นะครับ เริ่มต้นจากจุดง่ายๆกลายมาเป็นซอยโตะ
ครับ
ผมเชื่อว่าต่อไปก็คงเป็นจุดเล็กๆที่สามารถพัฒนาสังคมไทยได้
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาร่วมกับรายการของเรา
ครับ
Innovative Variety วันนี้ต้องขอบคุณคุณเทพมากครับ ผมเชื่อว่าความฝันของคุณเทพที่จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้นจะสำเร็จแน่นอน
ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ป้องกันดีกว่ารักษาขอบคุณคุณเทพมากครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ Innovative Variety เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ สิ่งละอันพละน้อยที่รายการของเราได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน เราพยายามเหลือเกินครับ พยายามที่จะนำเรื่องราวพวกนี้มาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน การดูแลสุขภาพเพื่อตอบโจทย์การเป็นครัวของโลก การดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง จากการขุดหลุมเล็กๆในมหาสมุทร แล้วมันจะค่อยๆขยายขึ้นไปได้ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรา พบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ